กรุณากดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนตั้งแต่ตอนนี้เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่และข้อมูลยานยนต์ล่าสุดจาก AutoCraze Garage ช่องรีวิวรถยนต์ที่ให้ทั้งความรู้และความสนุกสำหรับคนรักรถในประเทศไทย ยินดีต้อนรับสู่ AutoCraze Garage ช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่เทคโนโลยียานยนต์และประสบการณ์การขับขี่ในชีวิตประจำวันแบบเข้าใจง่ายพร้อมข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหารถคันใหม่หรือต้องการเปรียบเทียบรุ่นรถก่อนตัดสินใจซื้อรถ Mazda CX-5 รุ่นใหม่ปี 2026 เป็น SUV ขนาดกลางที่ยังคงความโดดเด่นในด้านการขับขี่ความสมดุลระหว่างความสบายและความคล่องตัวดีไซน์ภายนอกถูกปรับให้ดูทันสมัยมากขึ้นด้วยเส้นสายที่เรียบหรูและโฉบเฉี่ยวที่ทำให้รถดูพรีเมียมตั้งแต่ยังไม่ต้องเปิดประตูเข้าไปภายใน ภายนอกของ New 2026 Mazda CX-5 มีไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่กระจังหน้าขนาดกำลังดีที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและหรูหราพร้อมล้อดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถและทำให้รถดูมีบุคลิกที่แตกต่างจากคู่แข่งในกลุ่ม SUV ขนาดกลาง เมื่อเข้าไปในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกทันทีว่า New Mazda CX-5 2026 ให้ความสบายและพรีเมียมมากกว่ารุ่นก่อนหน้านี้วัสดุภายในมีคุณภาพสูงเบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีการออกแบบแผงคอนโซลให้ความรู้สึกเป็นระเบียบและใช้งานง่ายพร้อมหน้าจอระบบ Infotainment ขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้งระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกสบายมากขึ้น ในด้านเครื่องยนต์ New 2026 Mazda CX-5 มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมันระบบขับเคลื่อนถูกปรับจูนให้ความสมดุลระหว่างการเร่งความเร็วและการขับขี่ที่นุ่มนวลเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางระยะไกลระบบช่วงล่างช่วยให้รถมีความเสถียรขณะเข้าโค้งและลดการสั่นสะเทือนจากผิวทางไม่เรียบ ระบบความปลอดภัยของ Mazda CX-5 2026 ถูกจัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยขับเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและด้านหลังระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมเลนและระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกมั่นใจในทุกการเดินทาง นอกจากนี้ Mazda ยังให้ความสำคัญกับระบบช่วยจอดและกล้องรอบคันที่ให้มุมมองครบทุกมุมช่วยให้การจอดและการเคลื่อนตัวในที่แคบง่ายและปลอดภัยมากขึ้นซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น สำหรับการใช้งานจริง New 2026 Mazda CX-5 มีความคล่องตัวในการขับขี่ระบบขับเคลื่อนตอบสนองดีทำให้รู้สึกสนุกกับการขับไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือการเดินทางทางไกลพื้นที่ห้องโดยสารและห้องเก็บสัมภาระกว้างพอสำหรับการเดินทางในครอบครัวและสามารถรองรับสัมภาระในชีวิตประจำวันได้อย่างเพียงพอ ภาพรวมของ New 2026 Mazda CX-5 คือ SUV ขนาดกลางที่ให้ความสมดุลระหว่างการขับขี่ที่สนุกสนานความสบายระดับพรีเมียม และเทคโนโลยีที่ครบครันเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ใช้งานได้หลายรูปแบบและมีดีไซน์ที่ดูหรูหราอย่าลืมกดติดตาม AutoCraze Garage และกดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องและพบกันในคลิปรีวิวรถคันต่อไป